ครับผม สวัสดีครับ คนเก่าคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมกับบ่อยู่ซื่อคือเก่าครับพี่น้อง นี่นะครับ มาติดตามเบิ่งกันนะครับ สำหรับผักก้านจองที่ผมปลูกไปเที่ยวก่อนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ปลูกไปเลี้ยงๆ หลังจากน้ำลดลงไปนะครับ นี่เริ่มจะแตกกอนะครับ เริ่มถอดยอดให้เห็นพี่น้องนะครับ ส่วนมื้อนี้นะครับ ได้พันธุ์ผักบุ้งแก้วมานะครับ ได้มาแล้วนะครับ เฮาก็ย้ายๆ กันจังซี่เลยนะครับพี่น้อง ก่อนที่เฮาจะดำลงคือนานี่แหละครับ ถ้าติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นจังใดสำหรับผักบุ้งแก้วก็ได้นะครับผม ส่วนผักก้านจองนะครับ ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม ผมจ่งไว้อยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ ระยะนะครับผม จากคันแทนามาหาผักก้านจองประมาณ 2 เมตรครับพี่น้อง จ่งไว้เพื่อหยังนะครับ นี่ เอาผักบุ้งแก้วนะครับ เดินไปกลางเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันนะครับ แตกยอดออกมาทางข้างครับพี่น้อง นี่นะครับผม กะไว้นะครับ จักมันจะเป็นจังใดบ่รู้นะครับ ขอแต่ได้เฮ็ดลองเบิ่งนะครับ ว่าถ้ามันขายได้หลายกว่าข้าว ขายได้ขายบ่ได้บ่ว่ากันนะครับ พอได้เก็บกินก็พอนะพี่น้อง นี่ครับผม เฮาก็เลยมาทำการดำกันเลยนะครับ นี่ การดำเฮาก็เสียบๆ ลงไปจังซี่นะครับ นี่ ผมมาเฮ็ดไว้นะครับ ผมมัดใส่ถุงปุ๋ยไว้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 3-4 มื้อนะครับ ให้มันเหลืองจักหน่อย เหลืองแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มแตกฮากพี่น้องนะครับ หลังจากมันแตกฮาก เฮาก็เริ่มพากันมาดำเลยครับ นี่ จับเสียบเสียบเสียบลงจังซี่แหละครับ นี่นะครับ นี่ เฮ็ดง่ายๆ กันนะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ บัดนี้ว่าผักบุ้งแก้วผมมันจะแตกยอดหรือมันจะเป็นจังใด จะรอดบ่พี่น้อง เป็นตาได้เก็บกินบ่ หรือจังใด สิได้ซื้อเพิ่นกินคือเก่าบ่นะครับ รอเบิ่งนะครับ ผลงานของผมตอนต่อไปเด้อครับเด้อ ฝากติดตามนำนะครับ